เบิ่งสีสันของเขาจ้ะพี่น้อง สีเหลืองอุยหุยอยู่จ้า เป็นตาแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสาน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหลังจ้า แม่นเบิดเด้อค่ะนี่พี่น้องค่ะ ป่าผักเสี้ยนอเมริกาจ้าพี่น้องค่ะ หลายคักหลายแน่จ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ น้องพิมพาพี่น้องมาเลาะอีกป่าใหม่เนาะจ้า หลายคักเด้พี่น้องเบิ่งดูจ้า นะคะ น้องพิมสิพาพี่น้องมาเก็บค่ะ มื้อนี้เลือกเอาแต่ยอดอวบๆนะคะ ยอดใหญ่ๆเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เอาไว้ไปคั้นส้มนะคะ พี่น้องค่ะ คั้นส้มไว้ถ้ากินข้ามปีก็ได้จ้าพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะมาเนาะค่ะ เฮาก็สามารถเอาออกมากินได้จ้าพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศการเก็บผักเสี้ยนกับน้องพิมมี่กันเลยจ้า ก็คือเก่านั่นเนาะจ้าพี่น้องค่ะ น้องพิมก็สิเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆของเขาค่ะ ปีนี้นะคะก็งามงามเด้อจ้าพี่น้อง ไปหม่องใดก็พ้อเนาะจ้า หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง นะคะ พิมก็จะเลือกเอาแต่ยอดใหญ่ๆนะคะ พี่น้องเบิ่งจ้า แม่นเบิดนะคะ ดอกขาวๆหั่นค่ะ อุ้ย จะแม่นน้องพิมสะออนค่ะ หลายคักจ้าพี่น้อง ดอกขาวๆยอดอ่อนๆเนาะจ้า เก็บเอา เก็บเอา เพิ่งน่ะ บักหลายหนึ่งพี่น้อง ป๊าด หลายคักหลายแน่จ้า เบิ่ง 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 สิแยงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ แม่นเบิดจ้า เลือกเอาแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะคะ หลายคักปีนี้นะคะ เหลียวไปทางใดก็พ้อเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะลำต้นของเขาพี่น้องคะ มีแต่ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ จ้ะ น้องพิมพ์เด็ดเอาแต่อันอวบๆ เด้พี่น้อง แฮ่งเก็บแฮ่งหลายจ้า ตรงลำของเขาเนาะจ้ะพี่น้องคะ อวบๆ นะคะ สิมีรสชาติกรอบๆ จ้ะ ถ้าเฮาเอาไปคั้นส้มเนาะจ้ะพี่น้อง หลายคักจ้า แต่ยอดงามๆ พี่น้อง นะ นี่จ้ะ ยอดอวบๆ พี่น้องค่ะ เขาถืกฝนนำเนาะพี่น้อง มันเลยงามจ้า มีแต่ยอดใหญ่ๆ มาก่อนนี่พี่น้องค่ะ ปีนี้งามคักเด้อจ้ะเด้อ ผักเสี้ยนป่าอเมริกาจ้า พี่น้องเหลียวเบิ่งจ้า ที่เป็นดอกสีขาวๆ เนาะจ้ะพี่น้องคะ ในป่านั่นแม่นเบิดเนาะจ้ะพี่น้องคะ เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง กรอบๆ ทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยนป่าจ้า ป๊าด พี่น้องกะหลายคักหลายแน่เนาะจ้า ฝนตกเซาใหม่ๆ ยอดอวบๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหม ดอกขาวๆ นั่นแม่นเบิดจ้าพี่น้องจ้า มา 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 มาเก็บนำน้องพิมพ์จ้า พิมพ์สิเลือกเอาแต่ยอดอวบๆ พี่น้อง แม่นเบิดจ้ะพี่น้องคะ ดอกขาวๆ นี่เนาะจ้า ส้มอำลำเด้อพี่น้องคะ คั้นออกมาแล้วนะคะ คือกันกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องเอ๋ย มันเกิดหลายคักจ้า นี่คือบริเวณป่าที่สองจ้ะพี่น้องเอ๋ย เกิดอยู่ซุหม่องซุแจเนาะจ้ะเนาะ ผักเสี้ยนป่าอเมริกาจ้ะพี่น้องคะ ไปหม่องใดกะพ้อหม่องนั้นพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ใหญ่ๆ จ้า นี่ก็คือผลงานที่น้องพิมพ์หาได้ในมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องคะ สองกระสอบใหญ่ๆ เนาะจ้า ผักเสี้ยนป่าอเมริกาจ้าพี่น้อง ถ้าติดตามเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องคะ หลังจากที่เฮาคั้นส้มแล้วนะคะ น้องพิมมี่สิพาพี่น้องนะคะ เก็บแพ็คเข้าใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินข้ามปีเนาะจ้าพี่น้องคะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหารเนาะจ้า นี่ก็คือหน้าตาผักเสี้ยนฝรั่งที่น้องพิมพ์ทำการดองเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องคะ เดี๋ยวน้องพิมพ์สิพลิกขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะว่าสีของเขาสิเหลืองอุยหุยบ่เนาะจ้า
นี่คือบริเวณทางหน้าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งทางในนะคะ ว่าสิเป็นสีจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งสีสันของเขาจ้ะพี่น้อง สีเหลืองอุยหุยอยู่จ้า เป็นตาแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ ลักษณะนะคะ ลำต้นของเขา ก้านของเขาก็ยังกรอบๆ อยู่เนาะจ้ะพี่น้องคะ อุ้ย เป็นแล้วจ้ะ เป็นแล้วพี่น้อง คักขนาดจ้า แล้วหลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่ก็สิใส่ถุงซิปล็อกขนาดนี้เนาะจ้า เป็นถุงที่ใส่อาหารเนาะจ้ะพี่น้องคะ ทำการแพ็คใส่ถุงให้แน่นๆ เนาะจ้ะ เอาอากาศออกจากถุงค่ะพี่น้องคะ แล้วนำไปแช่แข็งไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้ะพี่น้อง น้องพิมเลือกใส่ถุงซิปล็อกที่มีขนาดน้อยเนาะจ้ะพี่น้องคะ เนื่องจากว่าในการนำเอาออกมากินแต่ละเทื่อก็ให้มันพอดีเนาะจ้ะพี่น้องคะ พอดีอาหารต่อมื้อเนาะค่ะ เว้าง่ายๆ เนาะค่ะ และก็วิธีการจับสัมผัสนะคะ ส้มผักที่เป็นแล้วนะคะพี่น้องคะ ก็พยายามนะคะ อย่าใส่มือจับเนาะค่ะ ให้ใส่แนวตักแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะ เพื่อที่จะกันบูดกันเสียของเขาเนาะจ้า นี่แหละค่ะพี่น้อง พอดีคำ จับยัดใส่ถุงได้เลยจ้า ทำการตักใส่ถุงซิปล็อกเนาะจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ น้ำส้มผักลงไปนะคะ จักหน่อยเนาะค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ทำการปิดปากถุงแล้วก็ไล่อากาศออกดีๆ นะคะ พี่น้องคะ สามารถเก็บนำไปแช่แข็งไว้ ถ้ากินได้ทั้งปีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะ ส้มผักเสี้ยนฝรั่งที่น้องพิมทำการแพ็คใส่ถุงเนาะค่ะ ไล่อากาศออกดีๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็นำไปแช่แข็งไว้ถ้ากินข้ามปีได้เลยจ้า เอามากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้ะพี่น้องคะ ถ้ามักคลิปนี้ของน้องพิมมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำแน่จ้า เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ